มาครับผม วันนี้มาพามาชม ทางโหดๆ ครับ โอ้ เบิ่งครับ เหยียบนี่ยุบเลยครับ ดินนะ ครับ มาตรฐานครับ เบิ่งทางเอาโลดครับพุ้นน่ะ โอ้ ว้า ทางถมใหม่ครับ โอ้ เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย ปากบ่อครับมื้อนี้ครับ
แต่ว่ารถเก่าอะมันจอดขาย
ครับ ชมครับ ว่าสิไปจั่งใดครับพี่น้อง ตอนที่บ่ทันได้มาถ่ายนี่บืนกันวืดวันวืดวันเลยครับ เสียงรถนี่ อู้ อัศจรรย์ครับ แมคโครเพิ่งลอกมาถมนะครับ ถมทาง นี่เอาดินออกมานะครับ เออ มา เอ้ย นี่ ไปแล้วครับ อึ๊บ สบายท่านครับ ถอย ถอย โอ้ คุณครับ บิดเข้าไป โอ้ย โอ้ย หมวกกระลุด โอ้ มาแล้วครับ NPR โอ้ยพลังสโลครับ ปึ๊บ ปึ๊บโอ้ยไป ไปไป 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 พลังสโลพลังสโล พลังสโลไหม ยอด แลนทีละหลายคันบ่ได้ครับทางแคบครับบ่มีทางสวนกันครับโอ้ แลนจากนี่ครับพุ่นมงที นี่ใกล้ๆนี่ครับ จอดล้อซุ้มจอดล้อก็จอดล้อครับโอ้นครับจอดล้อ มาครับฟังเสียงลั่นๆครับ เอ้ยอึบอึบอึบ อึบปึ๊บอึบโอ้ยอึบอึบ อึบอยู่แล้วครับ อึบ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  ไอ โอ้แต่งทางก่อนครับบ่ไหวบ่ไหว เนี่ยโคแต่งทางก่อนโอ้ลมไหลครับ มาครับแมคโครแต่งทางเรียบร้อยครับผมต่อกันเลย เอาหัวเขียวครับหัวเขียว เสียงลั่นๆครับหัวเขียวครับ ดูแต่งทางเราจะเป็นไงครับผม อีออกได้บ่เนาะหัวเขียวเนี่ยเนาะ ก่อนมาไทยนี่โอ้โหลั่นเลยครับเสียงครับ บืนตับแตกครับผม รอชมว่าจะมีเสียงสวรรค์บ่ โป๊ดเนี่ยเสียงสวรรค์นะ มา อึ้ง มาแล้วครับลั่นวะครับลั่นวะ อึ๊บ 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 โอ้โห ตายครับดับเลยมัน ไป
ได้ประกาศไปเนาะ ประกาศดีเนาะ
ดินไปดินไปบ่จมดอก
ผมว่าไถยูซอยไว้
เออตายขาจูรูเลยครับอีเขียว อีเขียวนาโน เขียวนาโนบ่กล้าดิ้นครับย่านเผา ย่านเผาข้างไป เบิดไปหลายเศษแล้วครับรถคันนี้เผาข้าง เขียวนาโนเอ้ยบ่ได้ฟังเสียงลั่นเลย บ่ลั่นเลยพอมาถ่ายคลิปอะย่านนี่ โอ้ฝากไว้สำนี้ครับคลิปนี้ครับผม